รถคันนี้นะคะ เอาน้องแมวเนี่ยใส่ท้ายรถใส่กรงไว้ท้ายกระบะรถแบบนี้นะคะ แล้วก็พาน้องๆเนี่ยเดินทางออกจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ผู้กองก็ไปเจอรถคันนี้นะคะ ขับตัดหน้าผู้กองไปตรงช่วงทางแยกเข้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผู้กองก็ เลี้ยวรถซ้ายเพื่อจะไปอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็ขับตามรถ
มันกลัวคือมันจะต้องอยู่ในตะกร้าแล้วอยู่ในรถไม่ใช่อยู่แบบนี้
คันนี้ มาประมาณ2ชั่วโมง
เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเลี้ยงไม่ได้เรียกว่ารักแล้วล่ะน้ำท่าก็ไม่ได้กินทำไมไม่ใส่ตะกร้าใส่ในรถการขนแมวมันไม่
ขับตามจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงช่วงทางแยกเข้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ แล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีโบกเจาะโบกเรียกให้เขาจอดนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันระหว่างที่ขับรถตีคู่กันไป แต่เขาไม่ยอมจอดก็เลยขับตามไปจนถึงน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คืออยากให้คนรักสัตว์แล้วเราอย่าเลี้ยงอย่าหามาเลี้ยงเลยเธอเอาแมวตากแดดแล้วมันร้อง
น้องเสื้อสีขาวนี่คือน้องแนนนะคะ เป็นเจ้าของทำเล็บในปั๊มน้ำมันแห่งนั้นได้ยินเสียงผู้กองเนี่ย ทะเลาะถกเถียงกับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เห็นน้องแมวด้วยเขาก็เลยบอกว่าเลยรีบลงมาคิดว่ามีเรื่องอะไรแน่ๆ
โอ้เธอเอาแมวตากแดดมาตั้งแต่บ่ายสามอ่ะการขนแมวอ่ะแมวมันต้องใส่ตะกร้าอยู่ในรถ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาโกหกผู้กองว่าออกเดินทางจากจังหวัดสระบุรีตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ แล้วมาสวนกันตรงทางแยกที่ผู้กองตัดหน้ารถผู้กองไปพอดีเนี่ยเวลาประมาณเกือบ5 โมงเย็น
ผมฉีดอยู่ครับแต่ว่าสองตัวนี้ผมทำมาแต่ว่าตัวนั้นเป็นตัวผู้ที่ผมซื้อมานะซื้อมาตั้งแต่
ตัวนู้นน่ะซื้อมา
ใช่
และสองตัวนี้
สองตัวนี้คือแมวบ้าน
คือแมวจร
แมวจรแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ มันตั้งแต่มันเบบีอันนี้มันต้องเก่งขนาด
การนี้ถูกเล่าไปเมื่อประมาณเกือบ1ปีที่แล้วแล้วนะคะ วันที่ 11 ตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยผู้กองเจอน้องแมว3ตัวนี้ แล้วทำไมวันนี้ถึงหยิบเรื่องนี้มาเล่ามาพูดให้ฟังกันอีกนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ฟังประโยคที่เขาพูดเมื่อกี้นะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยซื้อมาก็น่าจะหมายถึงน้องก้านมะยม อีก2ตัวเนี่ยเป็นแมวบ้าน ผู้กองก็ถามย้ำว่าเป็นแมวจรนะ เขาก็บอกว่าเป็นแมวจร แต่นะคะ เดี๋ยว ฟังต่อให้จบนะคะ รับรองว่า เรื่องนี้ไม่จบแค่นี้นะคะ การวันนั้นนะคะ หลังจากที่เจรจากันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้น้องก้านมะยม จะให้แค่2ตัว คือน้องมะเขือเทศกับน้องมะขามหวาน ซึ่งต่อมาผู้กองตั้งชื่อให้ตามนี้นะคะ แล้วผู้กองก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้เนี่ยขอไปคุยกันที่โรงพักนะคะ ก็เลยรีบยกให้นะคะ ก็เลยผู้กองก็เลยรีบที่จะกลับบ้านมาดูแลน้องๆนะคะ ก็ขอให้จบกันแค่นั้น แต่เรื่องยังไม่ได้จบแค่นั้น จากที่น้องทั้ง3ตัวเนี่ยถูกขนขึ้นเบาะหลังรถผู้กองนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผู้กองต้องการเดินทางจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแค่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีเพื่อไปรับหลานนะคะ แล้วบังเอิญรถคันนี้ตัดหน้าผู้กองไปพอดี ผู้กองก็เลยขับตาม แล้วก็เลยจุดหมายปลายทางผู้กองไปไกลแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ เป็นห่วงน้องๆที่บ้านแหละแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะแต่ว่าพอได้น้องๆ3ตัวขึ้นเบาะหลังเนี่ยนะคะแบตโทรศัพท์ก็หมดนะคะแล้วก็ไม่มีที่ชาร์จสำรองอะไรเตรียมไปด้วยวันนั้นนะคะน้องๆเนี่ยพอขึ้นเบาะหลังเนี่ยหลับเป็นตายเลยนะคะเพราะว่าเขาตากแดดมาทั้งวันแล้วประกอบกับมาเจอแอร์เย็นๆในรถนะคะหลับกองกันเลยนะคะก็เลยไม่มีภาพนั้นให้ดูแล้วก็พอมาถึงบ้านเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงระหว่างที่เรากำลังปรับปรุงบ้านอยู่นะคะก็เลยให้น้องๆ3ตัวเนี่ยแยกจากเพื่อนๆอยู่ในกรงนี้ไปก่อนตอนที่เราเจอกับผู้ชายคนนี้ที่ขนน้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยมานะคะเขาโกหกเราว่าเขาขนน้องทั้ง3ตัวเนี่ยมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะแล้วทำไมผู้กองถึงทราบว่าเขาโกหกนะคะก็เพราะว่าพอหลังจากที่ผู้กองเล่าเรื่องราวของน้องๆ3ตัวเนี้ยไปนะคะก็มีความคิดเห็นในช่องสีฟ้านะคะก็มีความคิดเห็นหนึ่งเล่ามาว่าเจอน้องแมว3ตัวเนี่ยนะคะมีภาพถ่ายส่งมาให้ดูด้วยที่จอหอนะคะตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมารถคันนี้จอดอยู่ที่หน้าร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในเวลา 13.30 นาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโกหกผู้กองแน่นอนแล้วน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าก็ได้เข้าไปเจรจากับเขาเพราะทนเห็นสภาพน้องแมวที่ทั้ง3ตัวเนี่ยตากแดดไม่ได้ก็เลยเข้าไปเจรจากับเขาว่าขอน้องแมว3ตัวนี้ได้ไหมนะคะก็ได้รับคำตอบจากผู้ชายคนนี้ว่า ให้ไม่ได้นะคะก็คือปฏิเสธแล้วก็บอกน้องผู้หญิงคนนั้นกลับไปว่า น้องเนี่ยอาจจะเลี้ยงน้องแมวในบ้านแต่พี่เนี่ยเลี้ยงน้องแมวในรถแบบนี้ก็คือลักษณะอยากจะบอกน้องผู้หญิงคนนั้นว่า เขาเนี่ยขนน้องแมวเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้นะคะ
ที่รับน้องๆเข้ามาในบ้านเนี่ยนะคะบ้านก็อยู่ระหว่างปรับปรุงแล้วก็ต่อเติมบ้านหลังใหม่อยู่นะคะ
น้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยก็ถูกแยกตัวอยู่ในกรงแบบนี้นะคะประมาณ7วันนะคะแล้วก็พอครบ7วันเนี่ยนะคะเราก็พาน้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยลองขึ้นไปอยู่บนบ้านกับเพื่อนๆดูนะคะซึ่งก็พอเราขนน้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยขึ้นไปบนบ้านนะคะก็ค่อนข้างดีทีเดียวเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเวลาที่ช่วยเหลือน้องแมวมาใหม่ๆเนี่ยนะคะทุกตัวจะให้การต้อนรับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อมาเนี่ยผู้กองก็ได้ตั้งชื่อน้องๆทั้ง3ตัวเนี่ยนะคะก็คือน้องก้านมะยมตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีพันธุ์วิเชียรมาศเนี่ยก็ตั้งชื่อน้องว่าน้องมะเขือเทศนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตั้งชื่อน้องว่าน้องมะขามหวานนะคะแล้วตอนช่วงที่ได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะก็อย่างที่ได้ยินกันเขาก็บอกว่า น้องก้านมะยมเนี่ยเป็นแมวพันธุ์ที่เขาซื้อมาและส่วนอีก2ตัวเนี่ยนะคะก็เป็นแมวบ้านเป็นแมวจรที่เขาเก็บมาเลี้ยงนะคะจำคำพูดของผู้ชายคนนั้นไว้ให้ดีนะคะแล้วก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งในวันที่ผู้กองพาน้องปูม้าเนี่ยไปพบพระโลมาที่วัดนะคะแล้วระหว่างที่ขับรถกลับเนี่ยก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายโทรมาหาผู้กองแล้วก็บอกว่าเพิ่งจะได้เห็นคลิปในช่องสีฟ้านะคะซึ่งในช่องสีฟ้าเนี่ยคลิปเนี้ยผู้กองลงไว้สั้นๆเองคลิปที่ ขับรถตามน้องก้านมะยมน้องมะเขือเทศแล้วก็น้องมะขามหวานเนี่ยนะคะลงไว้สั้นๆไม่ถึงนาทีนะคะคลิปนั้นน่ะก็ยอดวิวไป3ล้านกว่าวิวนะคะก็เลยทำให้คุณลุงคนนี้เพิ่งจะได้เห็นคลิปนี้แล้วพอคุณลุงได้เห็นคลิปนี้คุณลุงก็โทรมาบอกผู้กองว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแมวตัวหนึ่งก็คือน้องมะเขือเทศนะคะซึ่งคุณลุงเนี่ยบอกว่าจำได้ถามคุณลุงว่าจำได้แน่นอนนะว่าเพราะว่าแมวพันธุ์วิเชียรมาศเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันคุณลุงบอกว่าน้องแมวเนี่ยก็จำได้เพราะเขาจะสีเข้มเข้มกว่าน้องแมวตัวอื่นผู้กองคิดว่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนนะถ้าเป็นเจ้าของเนี่ยเขาน่าจะจำของเขาได้นะคะแล้วเขาบอกว่าที่จำได้แม่นเลยคือผู้ชายคนนี้นะคะแล้วก็ชุดยูนิฟอร์มที่ผู้ชายคนนี้ใส่ด้วยแล้วผู้ชายคนนี้เคยไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านคุณลุงคนนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะแล้วพอหนึ่งเนี่ยน้องมะเขือแมวตัวหนึ่งของเขาก็หายไปก็คือน้องมะเขือเทศซึ่งคุณลุงบอกว่าแมวน้องมะเขือเทศเนี่ยนะคะเป็นพันธุ์วิเชียรมาศแล้วก็ชื่อที่คุณลุงเรียกก็ชื่อว่าเอลชื่อน้องเอลนะคะตัวนี้มะเขือเทศทางซ้ายนะคะทางขวานี่คือน้องนำเงินนะคะแล้วคุณลุงบอกว่าพอผู้ชายคนนี้ ออกจากบ้านไปก็หายไปพร้อมกับแมวของเขานะคะซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ทราบว่าแมวเนี่ยหายไปพร้อมกับผู้ชายคนนี้นะคะคนนี้อายุ70กว่าแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าน้องเอลเนี่ยเป็นแมวที่หลานเขาเนี่ยรักมากผู้กองก็เลยถามว่าหลานอายุเท่าไหร่นะคะคุณลุงบอกว่าหลานเนี่ยอายุ20แล้วแล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ผู้กองก็เลยเล่าต่อไปว่าน้องมะเขือเทศหรือว่าน้องเอลตัวนี้นะคะตอนที่มาอยู่กับผู้กองได้ประมาณสัก2เดือนแล้วก็น้องมะเขือเทศเนี่ยก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะด้วยโรคลิวคีเมียคุณลุงก็ถามกับผู้กองว่าโรคอะไรคือโรคลิวคีเมียนะคะผู้กองก็เลยบอกว่าก็คือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวในน้องแมวเนี่ยนะคะน้องมะเขือเทศหรือว่าน้องเอลตัวเนี้ยก็จากไปแล้วนะคะคุณลุงเนี่ยฟังแล้วเสียงเปลี่ยนเลยนะคะแล้วก็หันได้ยินคุณลุงเนี่ยหันไปคุยกับคุณป้าข้างๆนะคะว่าน้องมะเขือเทศหรือว่าน้องเอลตัวเนี้ยจากไปแล้วซึ่งผู้กองก็บอกว่าผู้กองก็ดูแลดีที่สุดแล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะจากไปได้ยินเสียงคุณป้าข้างๆคุณลุงเนี่ยพูดแทรกขึ้นมาว่าอย่าไปบอกหลานนะเดี๋ยวหลานจะเสียใจนะคะซึ่ง ฟังเรื่องนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะสำหรับผู้กองเนี่ยก็ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเกือบจะครบปีแล้วนะคะอีกไม่กี่วันเองก็จะครบ1ปีแล้วนะคะแล้วก็ผู้กองก็เลยถามคุณลุงไปว่า แมวของคุณลุงเนี่ยมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมแล้วน้องก้านมะยมกับน้องมะขามหวานเนี่ยรู้จักไหมคุณลุงก็บอกว่าไม่ใช่แมวของเขาแมวของเขาเนี่ยคือน้องมะเขือเทศหรือว่าน้องเอลของคุณลุงเนี่ยตัวเดียวเท่านั้นนะคะตอนที่น้องมะเขือเทศป่วยเนี่ยนะคะจริงๆแล้ว น้องมะเขือเทศเนี่ยหลังที่ตรวจเจอลิวคีเมียนะคะก็ให้น้องมะเขือเทศไปอยู่รวมกลุ่มกับแก๊งน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ตอนที่น้องมะเขือเทศไม่สบายเนี่ยนะคะน้องๆตัวอื่นในกลุ่มลิวคีเมียเนี่ยก็ป่วยด้วยเช่นกันเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่พาน้องทั้ง3ตัวเนี่ยไปให้คุณหมอตรวจนะคะเพื่อจะเช็คว่าเป็นโรคร้ายที่น้องแมวเขาเป็นกันไหมนะคะจะได้จับแยกโซนได้ถูกนะคะแต่ปรากฏว่า น้องก้านมะยมกับน้องมะขามหวานเนี่ยปลอดภัยตัวที่แย่แล้วก็น่าเป็นห่วงก็คือน้องมะเขือเทศนะคะแล้วทันทีหลังจากที่ตรวจพบโรคลิวคีเมียในน้องมะเขือเทศเนี่ยไม่นานนะคะน้องมะเขือเทศเนี่ย เริ่มต่อต้านการกินยาแล้วก็ต่อต้านการกินอาหารนะคะในขณะที่น้องแมวในกลุ่มแก๊งที่ป่วยเป็นลิวคีเมียเนี่ยก็ป่วยพร้อมๆกับน้องมะเขือเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องโตโร่น้องฟินแลนด์นะคะ แล้วก็นี่คือภาพของน้องมะเขือเทศเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าคือจะต่อต้านการกินข้าวกินยาน้องโตโร่เนี่ยในวันนั้นเนี่ยก็อาการแย่พร้อมๆกับน้องมะเขือเทศเลยนะคะแล้วจะนอกจากน้องโตโร่แล้วก็จะมีน้องฟินแลนด์ซึ่งเป็นในกลุ่มลิวคีเมียหมดเลยนะคะป่วยพร้อมๆกันรวมถึงน้องมะเขือเทศด้วยนะคะแต่ในสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่น้องมะเขือเทศเนี่ยไม่ยอมรับยาไม่ยอมรับอาหารนะคะน้องมะเขือเทศก็จากไปขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ